เอาละถึงที่หมายหนึ่งแล้ว
โอ้ถึงแล้ว สวยมาก
สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับนายครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ นายไปไหนมาครับเนี่ย
วันนี้วันนี้พาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ๋อผู้ใหญ่สวัสดี
มา
สวัสดีครับ
ครับ
ฝากก็กับผู้ใหญ่หนึ่งวัน
ผมปุยันฟินแลนด์
โอ้ฝากไว้หนึ่งวันเลย
ก็ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเกี่ยวกับเรื่อ้งพอเพียง
โอ ได้ได้ได้ครับนายได้ครับผม
ถ้า มีอะไรดีๆ บอกได้เต็มที่เลย
อ๋อยินดีครับยินดีให้ข้อมูลของหมู่บ้านครับผม
วันนี้เดี๋ยวมาขอความรู้เพียบนะครับวันนี้
โอ้ยินดียินดียินดีให้ข้อมูลครับผม
<laughs> ครับผม
ก็ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปภารกิจอื่นต่อสวัสดีครับ
ครับผมนาย ครับ
ครับ
ครับผม
ขับรถดีๆนะครับผม
เนาะเราก็อยากจะดูอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูงาน
<laughs> โอ้ผมมาแต่เมื่อวานแล้วครับผมอ้าวที่นี่เขาทำอะไรครับเนี่ยที่นี่คืออะไรล่ะครับ
อ๋อตรงนี้คือฝายนะครับของหมู่สี่บ้านดอนนะครับซึ่งเราตอนนี้เราได้งบประมาณนะครับ
อ๋อ
จากกรมทรัพยากรน้ำนะครับนำงบมาซ่อมให้กับหมู่บ้านของเราซึ่งฝายเนี่ย
ครับ
พังมาหลายปีนะครับแล้วเรากัก้เก็บน้ำไม่อยู่ถึงเวลาเสร็จเราต้องใช้กระสอบทรายมาช่วยฉะนั้นวันนี้เวลาเราเราได้โครงการได้งบประมาณมาเราถือว่าเป็นความสุขของคนในหมู่บ้าน
โอ ครับ ครับ
ที่สามารถที่จะได้กักเก็บน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในฝายตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำโครงการทำฝายมาเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ทางหมู่บ้านได้จัดโครงการมีคลองส่งน้ำสู่แก้มลิงนะครับเราทำทั้งสามโครงเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเนี่ยนะครับจะต้องนำเครื่องสูบน้ำมาตั้งที่คลองซึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆเนี่ย
ครับ
ทำลำบากมากฉะนั้นวันนี้หมู่บ้านได้ประชุมประชาคมแล้วก็มีความคิดร่วมกันว่าถ้าเราสามารถทำคลองส่งน้ำสู่แก้มลิงได้เนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็จะรับประโยชน์อย่างมากมายซึ่งในโครงการต่างๆทั้งสามโครงเนี่ยเราทำไว้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นคลองส่งน้ำนะครับตรงตรงป่าไผ่เนี่ยจะเป็นคลองส่งน้ำของ
ครับ
คลองเวนสู่ ลำรางตะเคียน
ครับ
ตรงนี้ใช้งบประมาณทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาท
โอ
โดยใช้งบจากชาวบ้านทุกคนช่วยกันและชาวบ้านก็บริจาคที่ข้างทางเนี่ยสามารถขุดคลองส่งน้ำไปให้นะครับ
้ อ๋อ
แล้วก็ด้านบนตรงนู้นเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำที่เราทำแล้วเราคิดว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ไม่แพ้ตรงนี้ตรงนู้นใช้งบประมาณ
อืม
สี่แสนห้าหมื่น
โอ
แล้วก็ไม่ได้ใช้งบประมาณหลวงเลยซึ่งชาวบ้านก็ประชุมกันแล้วก็เรียรายเงินกัน
้ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นในเรื่องของการทำงานในเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
ครับ
นะครับทำแล้วก็ชาวบ้านมีความสุขทุกคนก็ happy วันนี้ชาวบ้านทำอาชีพเกษตรกรรมเสร็จแล้วก็
ครับ
ทำในเรื่องของโครงการต่างๆนะครับเราเชื่อมโยงกันในเรื่องของการการจัดการน้ำเนี่ยเรามีโครงการเรื่องการปลูกไผ่
ครับ
นะครับแก้ปัญหาเรื่องของการบุกรุกที่สาธารณะเราแก้ปัญหาในเรื่องของ การไม่มีไม้ไผ่ใช้สอย
ครับ
นะวันนี้คนที่ปลูกสวนทุเรียนทำสวนทุเรียนต้องการไม้ไปค้ำยันต้องการไม้ไปทำประโยชน์อย่างมากมายเนี่ยนะครับเราก็สามารถนำไผ่ของหมู่บ้านที่ปลูกเนี่ย
อ๋อ
เอาไปพัฒนาแล้วก็ไปสามารถถ้าเราไปซื้อที่อื่นลำละแปดสิบบาทมาซื้อที่หมู่บ้านผมหกสิบบาท
ครับ ครับ
ถ้าคนในหมู่บ้านซื้อเองตัดเองขายถูกกว่านี้ก็ได้
โอ
ถือว่าเป็น้การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านครับผม
ครับ แล้ว แล้วที่นี่สำคัญยังไงกับหมู่บ้านครับ มีความสำคัญยังไง
ที่นี่ก็สำคัญมากถ้าหากว่าฝายเรากักเก็บน้ำไม่ได้เนี่ย
อืม
นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้
อื
ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราซ่อมฝายเสร็จเรากักเก็บน้ำได้
ม
เราก็จะมีความสุขเพราะว่าเราสามารถบริหารจัดการน้ำนะครับที่นี่มีกลุ่มบริหารจัดการน้ำที่เข้มแข็ง
อื ม ครับ
นะครับเราจะไม่แย่งน้ำกันเราจะทำกันผ่านขบวนการ ประชาคมหมู่บ้านทุกครั้งว่าวันนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องน้ำ เราจะต้องคุยกันว่าเราจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสามนะครับแล้วเราไม่ได้ว่ามีฝายตัวนี้แล้วจะใช้แค่หมู่บ้าน
ครับ
นะครับน้ำนี่จะปล่อยไปถึงพื้นที่ของอำเภอขลุง
โอ้อันสายนี้ยาวมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นะครับ สายนี้ยาวแปดสิบกิโล
โอ
นะครับมาจากเขื่อนคีรีธาน
้ ครับ
นะครับถ้าหากว่าน้ำในคลองนี้แห้งคนอำเภอขลุงน้ำตาไหลทั้งอำเภอ
นี่คือสำคัญที่สุด
ฉะนั้น อันนี้คือสำคัญที่สุดของอำเภอขลุง
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่หมู่สีบันดอนอย่างเดียว
ครับผม แล้วอ่า ทำยังไงครับผมให้อ่าอ่าคนในหมู่บ้านหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับผมมีการจัดการยังไงทำไมถึงทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
คือถ้าเรามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะมีการประชุมกัน
อ๋อ
คือในหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีการประชุมกันทุกวันที่สี่ของเดือน
ครับ
พอเวลาเราทำงานทุกครั้งเราก็จะบอกเขาว่าวันนี้มีโครงการนี้โครงการนี้มาแล้วทุกคนต้องมามีส่วนร่วมเช่นถ้าวันนี้มาซ่อมฝายเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ที่ข้างเคียงต้องมาดูแล้วว่าที่ของคุณโดนไหมแล้วการมีปัญหาจะให้ความร่วมมืออย่างไร
ครับ
แล้วมีปัญหาตรงไหนเรามาช่วยกันแก้เรามาดูกันที่หน้างาน
ครับ
นะครับวันนี้ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผมต้องพูดถึงเรื่องไผ่ด้วย
ทำไมอ่ะ
เอาไผ่เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่าง นะครับเป็นพืชมหัศจรรย์สามารถที่จะซึมซับดูดน้ำได้ดีกว่าพืชอื่นๆนะครับแล้วไผ่เนี่ยสามารถเอาลำไปต่อยอดเอาไปค้ำทุเรียนกันทุเรียนโค่นกันลมกันอะไรได้เยอะแยะมากมายเอาไปจัดสรร
ผมเห็นคนเอาไผ่ไปใช้งานเยอะมากนะทำบ้านทำอาคารทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เยอะมาก ใช่ใช่ครับผม
โอ้
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยไหมครับ
อยากดูสวนไผ่
ครับ ที่นี่มีไหมครับ
โอ้โห โอ้ที่นี่มีมาก
โอ
ครับเราปลูกไว้สิบสามไร่นะที่สาธารณประโยชน์ครับผม
้ ครับ โอ้ ถึงเรียบร้อยแล้ว สวนไผ่แสนสวย รัฐช่วยเราทำ
ครับผม
เอ้าทำไมถึงรัฐช่วยเราทำล่ะครับ
อ๋อโครงการนี้เป็นโครงการที่เราได้งบประมาณจาก รัฐบาลนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการตำบลละห้าล้านแล้วก็ได้เงินมาห้าแสนเราก็ปลูกไผ่พอปลูกไผ่สวยเสร็จเนี่ยเราอยากจะทำป้าย
ครับ อ่า ครับ
ให้ดูดีไว้ให้แลดูว่าเขาจะทำป้ายยังไงก็เลยคิดว่าใช้คำว่าสวนไผ่แสนสวยรัฐช่วยเราทำที่รัฐช่วยเพราะว่ารัฐช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน
เรื่องเงิน
ใช่แล้วเราก็มาทำในที่สาธารณประโยชน์เพื่อป้องกันการบุกรุกที่สาธารณะตรงนี้นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็มีความสุขกับสวนไผ่ตรงนี้มาก
ครับ ครับ อ๋อ อ่านี่คือที่ที่ไปที่มาของคำว่ารัฐช่วยเราทำนะครับผม
เนาะ ใช่ครับ
สวนไผ่แสนสวยรัฐช่วยเราทำ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
พาเข้าไปดูข้างในนะครับซึ่งเป็นสวนไผ่ที่เราปลูกแล้วก็ตอนนี้ได้ผลผลิตแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับผมเชิญครับ
อยู่ด้านในนี้ครับ
ด้านด้านในนี่เลยครับผม
อ๋อ โอ้ อันนี้คือสวนไผ่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
พื้นที่เท่าไหร่ครับที่เนี่ย กว้างมากไหมครับ
พื้นที่ทั้งหมดในห้าสิบสามไร่ครับผ้ม
โอ
แล้วก็
แล้ว
เราปลูกไผ่อยู่ประมาณสิบสามไร่
อ๋อ กว้างนะครับ แล้วที่เนี่ยเอ่อไผ่เขาไปใช้อะไรบ้างครับ แล้วประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
ไผ่เนี่ยนะเราก็เอาไปค้ำยันทุเรียนนะครับเอาไปต่อยอดนะครับแล้วก็ขยายกิ่งพันธุ์ได้หน่อขายได้โอ้เขาเป็นไผ่มหัศจรรย์แล้วก็สามารถทำประโยชน์ได้มากมายครับผม
ครับ อ๋อ คือประโยชน์สูงสุดของชุมชนเลยใช่ไหมครับอ๋อ
สูงสุด ใช่ครับผม
สุดยอดมากเลยครับผม
เราก็มีในเรื่องของเอาไปทำนวัตกรรมนะครับเรื่องของจักสานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูนะครับที่ที่บ้านของที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเรามีนวัตกรรมเรื่องของการผ่าไม้ไผ่สานไม้ไผ่ให้พวกเราได้ดูแล้วก็มีการประชุมนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านเกี่ยวกับทำโครงการต่างๆของหมู่บ้านด้วยครับผม
ครับ ครับ โอเค ภาษาอีสานนะครับผม
ครับ
เวลาเขา สับหน่อไม้หรือว่าเขางัดหน่อไม้เขาจะบอกว่างัดทางงัดครับผม แล้วเขาก็จะมีเพลงอะไรรู้ไหมครับ
อ้าวว่า
เพลงเขาร้องว่างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดรีบไปครับเดี๋ยวไม่ทันครับ
โอ้ยกำลังมันเลยโอ้ยเสียดายเสียดาย ผมวันนี้มาถึงที่ ศาลาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้ก็มีคณะกรรมการนะครับมาร่วมประชุมด้วยครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับเราก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากมายนะ
ครับ
เราก็มีโอกาสคงจะได้มาเจอกันอีก
แน่นอนต้องกลับมาอีกแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผลไม้เยอะมากที่นี่นะครับผมต้องมาแน่นอนอยู่แล้ว <chuckles>
ใช่ใช่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับผมอ้าวนายอำเภอมาพอดีเลยครับผม
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็วันนี้ภารกิจเราก็มากมายพอสมควรเนาะได้เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เรียบร้อยครับผม
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองบ้านนี้ก็ถือว่ามีความหลากหลาย
เยอะมากวันนี้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากสิ่งที่ไม่เคยได้รู้ก็ได้เห็นในวันนี้ครับผม
ครับ
ครับผมนายพอดีวันนี้คณะกรรมการเดินทางมาจะร่วมประชุมเรื่องของทำถนนคอนกรีตสวนไม้ไผ่ แล้วเดี๋ยวใกล้เย็นแล้วจะเริ่มประชุมกันต่อครับผมนายก็
ก็พอดีผมก็มีภารกิจต่อพอดีเนาะวันนี้ก็ขออนุญาต กลับก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากผู้ใหญ่ครับ
ครับผมครับสวัสดี
ครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมวันนี้ที่พาไปเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ ครับ
มีโอกาสจะมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> สองวันนี้นะครับผมได้เรียนรู้จากอำเภอขลุงอะไรต่างๆเยอะมากครับผมสิ่งใหม่ๆก็ได้เรียนรู้เยอะมากเลยครับ
โอเคเลยได้เลยครับ
ก็ถือว่าที่เรามาดูกันสองสองวันนี้เนาะ
ครับ
สองหมู่บ้านเนี่ยก็มีความแตกต่างมีความหลากหลาย ไม่ซ้ำกัน
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเรามาดูงานไปแล้วเนี่ยเราจะเลือกเอาไปใช้อย่างไหนที่ตรงกับ ความต้องการของหมู่บ้าน
ครับ
อย่างไหนที่เรามองดูว่าทิศทางตรงนี้เราก็ไปไปประยุกต์ใช้
ครับ
ก็ไปเลือกเอา
ครับ
นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นภารกิจส่วนหนึ่งในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกรมการปกครอง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในส่วนของการพัฒนาด้านความมั่นคงและการบริการ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจ
ครับ
ซึ่งถ้าเรารวมๆในภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็มีอีกมากมาย
ครับ
อีกมากมายที่เรา ยี่สิบ กระทรวงอะเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะ
พอมากมายครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายอำเภอที่พามาเห็นได้เรียนรู้
ครับ
ต่างๆนานานะครับผมข้อมูลใหม่ๆแล้วก็ความรู้ใหม่ๆจากอำเภอขลุงด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสจะมาทานทุเรียนด้วยนะครับเพราะว่า
ครับยินดีครับ
ครั้งนี้มาไม่ได้ทานเลยไม่ใช่ฤดูเขาใช่ไหม
ก็ต้องมาช่วงกุมภาพันธ์ถึง
โอ้
กรกฎาคมหมด
โอเคครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาพบใหม่นะครับนายอำเภอขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ